จากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม 14,056 ราย ส่งผลกระทบถึงพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่สามารถออกรับบิณฑบาตได้ ล่าสุดที่วัดธรรมสามัคคี pattaya ใต้ นายภาสกร อยู่สมบูรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายบรรจง บัณฑูรประยุกต์ อดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยา และทีมงานจิตอาสาร่วมกันนำอาหารคาวหวาน 7 เมนูประกอบด้วย ผัดพริกแกงหน่อไม้ ไข่ต้ม ก๋วยเตี๋ยวหมู ไก่ทอด ทอดมันปลา น้ำแข็งใสและขนมโตเกียว ถวายเพลแด่พระสงฆ์วัดธรรมสามัคคี พร้อมทั้งได้มีการแจกข้าวกล่องให้กับประชาชน นายภาสกร อยู่สมบูรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาได้กล่าวว่า สำหรับการดำเนินการในครั้งนี้ เนื่องด้วยนายสนธยา คุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา มีความห่วงใยและทราบถึงผลกระทบ พระสงฆ์ไม่สามารถออกรับบิณฑบาตได้ จึงได้นำงบประมาณส่วนตัว ให้ทีมเจ้าหน้าที่จิตอาสาระดมทุนในการจัดทำอาหาร มาถวายเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ไม่เหมือนทุกวันบางทีก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าใน หรือไปยังเจ้าคณะใหญ่หนกลางหนเหนือหนใต้หนตะวันออก
ลงสื่อหน่อย
ใครที่ได้ประสบภัยพิบัติได้ตายด้วยโรค โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ทางวัดยินดีที่จะ ขอค่าใช้
นี่กำลังตกนะลูก ก็ ทางท่านดู
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสร